EnGenius Series Fit Solution ล่าสุดเหมาะกับธุรกิจแบบไหน ไปดูกัน สวัสดีครับ สินค้าครั้งนี้จะเป็น EnGenius รุ่น EWS สามห้าเจ็ด เป็นซีรีส์ Fit WiFi หก เล็กแต่แรงรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลื่นไหลยิ่งกว่าน้ำมันหล่อลื่นซะอีกครับผม ซึ่งสินค้าตัวนี้จะเหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง เหมาะสำหรับธุรกิจที่เป็นร้านกาแฟ หรือร้านสะดวกซื้อ เน้นการใช้งานแบบเรียบง่ายปลอดภัย เราจะมาแกะสินค้าด้านในให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลยครับผม อืม ครับมาเริ่มกันเลยครับแกะสินค้าภายในให้ได้รับชมกันเลย เป็นลักษณะกล่องสีน้ำตาลที่แพ็กเกจหนาแน่นไม่ต้องห่วงเรื่องการขนส่งนี่ครับกล่องที่เป็นแพ็กเกจ หนาแน่นแพ็กเกจแบบปลอดภัย ตัวกล่องด้านในก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวสินค้านี่ฮะอ่าให้ชมชัดๆได้เลย อ่า จากนั้นก็เปิดเข้ามาจะมีกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ก็คือด้านในเขาจะให้มาพร้อมกับตัวเพจติดกับด้านล่างของตัวเครื่องเพื่อยึดกับผนัง เขาจะให้มาสองชิ้นนะฮะแล้วก็ตัวพุกที่ยึดกับน็อตหรือกำแพงฮะผม ตัวนี้เขาจะดีไซน์มาแบบรูปทรงสวยงาม ถ้าได้นำไปใช้กับธุรกิจของคุณลูกค้าแล้วรับรองใช้งานไม่ผิดหวัง เป็นเทคโนโลยี WiFi หก และตัวมันเองสามารถปล่อยคลื่นความถี่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Access Point ตัวนี้จะมี สี่ เสา ซึ่งจะเป็น สอง เสาส่งและ สอง เสารับ แต่เสาจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าการดีไซน์เขาจะเก็บไว้ด้านในด้านหลังตัวนี้ ทำให้ดีไซน์ Access Point ตัวนี้ออกมาดูเรียบหรูแบบทัชใจมากครับผม ซึ่ง Access Point ตัวนี้จะมาพร้อมกับพอร์ต แลน แบบ หนึ่ง กิก ใช้ไฟอะแดปเตอร์ ดี ซี แบบ สิบสอง โวลต์ สินค้าตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใน สาม รูปแบบ หนึ่ง รูปแบบ Access Point สอง Mesh สาม เอ พี Mesh และสิ่งที่ Series Fit ขาดไม่ได้เลยก็คือ FitXpress เป็นแอปพลิเคชันฟรีที่ไม่มีค่าใช้จ่าย วิธีการใช้งานก็เพียงแค่เราสแกน คิว อาร์ Code ตัวด้านหลังได้เลยครับผม หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเราก็ทำการลงทะเบียนเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ และกำหนดค่าการใช้งานของ Wi-Fi เพื่อใช้ดูสถานะอัปโหลดและดาวน์โหลด หรือสถานะต่างๆได้แบบเรียลไทม์และรับแจ้งเตือนผ่าน Cloud FitXpress ได้แบบสะดวกสบายง่ายๆ ตามขั้นตอนที่แนะนำมาครับ ครับก็มีเท่านี้นะครับ Access Point Series Fit ของ EnGenius สำหรับใครที่สนใจสินค้าหรือติดตั้งระบบ Network และระบบ ซี ซี ที วี ติดต่อเรามาตามที่อยู่ตามนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าคุณลูกค้าจะชอบสำหรับสินค้าตัวนี้ที่เรามาแนะนำกันนะครับ ทางทีมงานเราก็ขอขอบคุณที่รับชมมากันจนถึงตอนจบคลิปครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ